นักเตะที่นั่งเข้าหมดเลย
อุ้ยผมกำลังเดินดูรถอยู่เพราะว่าวันนี้อ่ามีรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งอ่าเมื่อคลิปที่แล้วที่ที่ทำเป็น short ลงไปใช่ไหมเนาะอ่าเป็นเป็นเป็นคลิป
อ๋ออ๋อ
short ลงไป คือเป็น Isuzu D-Max อ่าเป็น Isuzu D-Max วันนั้นน่ะ
สีแหกสีแหกอะไรคอวะ
D-Max D-Max
คอ
ฮะ <laughs> ไม่ทันเลย
เออ
ไม่ทันเลยตอนนี้งงเลย <laughs> อ่าเป็น D-Max แล้วกันเนาะเป็น
เออ
D-Max ปี สองพันสิบแปด
สิบแปด
น่าจะไม่น่าจะไม่ผิดนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดผิดยังไงก็อ่าขอโทษเพื่อนๆด้วยนะอ่าถ้าจำผิดยังไงนะก็ แต่เราก็พยายามจะนำมาให้ดูกันวันนั้นอ่ะมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่วันนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยละก็คือ มาดูเลยดีกว่ามา
ฮะ
พูดไม่ถูก
ถูกไหม
อ่ะมาดูเลยดีกว่ามานี่ ตอนนี้เราก็เอาใจสายวัยรุ่นอ่าได้ได้ทุกระดับเลยได้ได้ทุกอ่าอายุได้ทุกเพศเลยมา นี่ นี่ไง อีซู ดีแม็ก
สีแหกเลย
อ่า ดีแม็ก ไฮแลนเดอร์ปีสิบแปดใช่แล้วเพราะกระจังหน้าแบบนี้ถูกต้อง ปีสิบแปด นี่ไฟ
โอ้
daylight อ่า
ต่ำเฮี้ยงเลย
อ่าใช่ก็คือวันนั้นน่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยเงาแต่วันเนี้ยทั้งเงา ทั้งสดสีนะอ่ะมาดูรอบคันกันเลยดูดูแบบละเอียดเลยรอบคันกันมา นี่ดูสีดูสีก่อนดูสีก่อน สีก่อน เป็นไงเป็นไง นี่ ไฮแลนเดอร์อ่าไฮแลนเดอร์ แม็กคู่ตัว นี่แม็กคู่ตัวนะแม็กแม็กของอีซูเลย
แต่
อ่าอ่านี่บันไดบันไดข้าง
ส่งไฟข้าง
นี่ใช่บันไดข้างโรงงานนะสวย
เหรอตรงงานตรงงานที่แล้ว
ใช่โรงงานใช่โรงงานเลยเดิมๆของมันแหละ อ่าแล้วก็สีสีก็ของเดิมๆนะ
เติมเพิ่มเลย
สภาพก็เขาเรียกว่าอะไรอะสภาพตามการใช้งานซึ่งซึ่งไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากเลย ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ลองดูนี่ไฮแลนเดอร์นะแก้มป่อง
แทมของแทมไหม
อืมอืม
เหรอ
อืม <laughs> นี่นะเดิมๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นี่อันนี้คือไฟท้าย แอล อี ดี นี่ แล้วก็โลโก้ของมันของโรงงานเลยใช่
สีแหก
Isuzu D-Max นี่ครับ ดี ดี ไอ ดี ดี ไอ
สีสีไหน
บู บู บู
ดู
นะครับบู นี่เออเดิมเดิม ยังไงเดิมไหมนี่
เติมเลย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าของมันเลยอ่าเป็นไงอ่านี่สองข้างเลยนะเหมือนกันเลยนะของมันไม่ใช่ของเรา
ห้องนังไม่ได้ห้องเรา
อ่า นี่เดิมๆเลยนะ แม็กไลเนอร์ของโรงงาน
ตรงหลังอีกแล้ว
ใช่ แม็กไลเนอร์โรงงานเลย เนี่ย แม็กไลเนอร์ของ ดีแม็ก เลย อ่า ดูช่วงล่าง ช่วงล่าง ช่วงล่าง
ข้างล่างข้างล่างไหน
อ่าข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้น
เหรอ
อ่า มืดหน่อยเนาะ มืดหน่อย โอ้ เป็นไง ข้างล่างเป็นไง ช่วงล่างเป็นไงสวยไหม
โอ้ สวยเลย
อ่า สวยเลย เด็ดเลย
มีทางให้พร้อม
ใช่ มียางไหลพร้อมเลย ดูช่วงล่าง อ่า อ่า สภาพสีภายนอกสวยนะ
สวยเลย
อ่า แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก สภาพสี สภาพสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก สภาพเดิมโรงงาน หน้าเดิม ท้ายเดิม หน้าเดิม ท้ายเดิม แล้วก็เดิมๆหมดอ่ะ อ่ะ มาดูไมค์กัน
ไหนไหนไหนท้องแรง
นี่ไมค์ไมโครโฟน ไมค์ร้องเพลง ไม่ใช่ไมค์หน้ารถ
เหรอ
อ่า ดูนะ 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 เปิด แหวบ
อ้าวหักลำเลย
ยัง นี่ อ่า พร้อมใช้งานอันนี้คือ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโล
โอ้ร้อย
ไม่ นะ เอ บี เอส Airbag พร้อมนะครับ เอ บี เอส Airbag พร้อมอ่านี่
พร้อมเลย
อ๋อ โทษที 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 ไม่ ไม่ใช่ เอ บี เอส ตัวนี้เป็น เอส อาร์ เอส
เอสอาร์เอส
นะระบบใช่ เอส อาร์ เอส Airbag ระบบการทำงานของมันก็คล้ายๆกันกับ Air อ่า เอ บี เอส คล้ายๆกันเลย อ่า คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วนี้เป็นหกเกียร์นะ
เตียทางนี้
อ่า ใช่ อันนี้หกเกียร์
เป็นในฮาเซีย
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ภายในสะอาดนะ ดูภายใน อืม ภายในสะอาด
เฮ้ยสั่งไม่ได้แหกถุงเลย
บอก โอ้ ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย อ่า มีถุงใส่มาให้ด้วยเนี่ย เอาไว้ใส่กับข้าว
โอ้
ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ
เหรอ
ไม่ใช่เนาะ อ่า
เรื่องเพลงเพลงละไอไทยไทยทบ
ใช้ได้หมดเลย แอร์ เครื่องเสียง วิทยุอะไรต่างๆ คือใช้ได้หมด
เกี่ยวเพื่อตั้งน้ำมันนี่
ได้หมด ใช่ เดี๋ยวเปิดผิดอีก <laughs> อ่า นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง ดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่อง
โอ้
เออสวยนะ เดิมๆเลยนะ
สวยเลยเติมเติมเลย
อ่า เดิมๆมันสวยเลย
ทางนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น อ่าคำเตือน
ของสูงเลย
ใช่ ของศูนย์เหมือนกัน
ของสูงสูงอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ศูนย์ท่ารถนะ ศูนย์
เหรอ
ศูนย์ ศูนย์อีซูอ่า
สูงไป
อ่าเพจเดิม อ่า แผ่นเพจเดิม นี่ เพจเดิม
ไอเออมังดูเลย
เพจเดิมโรงงาน แล้วก็อันนี้คือโลสติ๊กเกอร์ของโรงงาน อยู่ครบหมด
คือครับเออ
นะอยู่ครบหมด ใช่ อยู่ครบหมดเลย อ่า
คือครับ
โอเค หนังเก่าๆเหมือนกันนะ อ่ะ ตัวเนี้ย อ่า Isuzu D-Max Highlander ปี สองพั สิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งหกเก้า
cab อ่า หนึ่งจุดเก้า cab ตัวนี้ประหยัดน้ำมันเลย
แถบ
ประหยัดน้ำมันแล้ววิ่งดีนะ วิ่งดีแรงดีประหยัดเลย ตัวนี้ครับ อ่า ภาษี พร้อมพรบพร้อมนะครับ มีให้ไปพร้อมหมดเลย
หมดเลย
ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทอืม
เก้าพัน
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ถูกเลยนะ ราคานี้ไม่แพงเลยสำหรับอีซู สำหรับอีซูแล้วก็ปีสิบแปดด้วย Highlander Cab ด้วย ถือว่า ไม่แพง ถูกเลยแหละนะครับ ถือว่าถูกเลยแหละ ถูกกว่าท้องตลาดพอสมควรเลย แล้วได้สภาพนี้ สภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
โอ้ข้าวที่ปากเอง
อ่าการันตีได้เลยให้เลยครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลย
ที่ที่ปากเองหายไหน
มาแล้วไม่ อะไรนะ
ที่ปาก ที่ที่ที่ปากเองหายไหน
<laughs> อ่ะฮะ เสียงรถมันดัง ไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่น ไม่ค่อยได้ยิน อ่า
อ๋อ
อ่า โอเค โดยรวมสวย นะ โดยรวมสวยเลย
สวยเลย
ก็อ่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท โอนให้ไป
เออไงท้องมี
โอนให้พร้อมเลย ไปเลย ภาษีพรบต่อให้ครบ
ไปไปเถอะ
อ่า ไปเลย ไปไหน ไปไหน
ไปเถอะไง
โอ้ ตกใจเลย ไปเลย ไปเลย <laughs> โอเค นะ สวย สวย ก็สวยเลย โอเคครับ ยังไงก็ อ่า ตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นละ มืดละ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะ ก็ฝากกดติดตาม นะครับ
ห้องกันหน่อย
ช่อง ช่อง ช่องอะไรดีอ่ะ อั้นซิ่งรถสวยแล้วกัน อ่า ช่องนี้
ทางพิงสวย
ใช่ครับ มีอยู่ช่องเดียว อั้นซิ่งรถสวยนะครับ หรือโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง แปด นะ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สาม ห้า สอง เก้า โทรได้ทั้งสองเบอร์ นะโทร
ของเลย
โทรได้ทั้งสองเบอร์เลย โทรมาได้เลย ก็เหมือนเดิม โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่
ที่ตีที่ตีที่แล้ว
ครับ ยี่สิบสี่ ใช่ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า โทรมาได้เลย แต่จะรับหรือเปล่าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ว่ากันอีก
ลองก่อน
อ่า ว่ากันอีก นอนแล้ว <laughs> งั้น โอเค ครับ ถ้าไงก็ อ่า ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า ฝาก อ่ารถของเรา ทุกคลิปทุกคัน มีรถจริง เล่มจริง พร้อมโอนนะครับ ทุกคัน นะฮะ
ทุกวัน
อันนี้ อ่า ใช่ครับ อันนี้พร้อมโอนทุกคัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกัน เนาะ อ่า เรา เรามาคุยกันดีกว่า เราโทรมาคุยกัน
คุยทางนี้ล่ะ
อ่า เราโทรมาคุยรายละเอียด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ได้หมดเลย นะ โอเคครับ ยังไงก็ อ่า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ